รู้ไหมคะ ชีวิตของคนเราเนี่ยทำไมถึงประสบความสำเร็จได้ไม่เหมือนกัน แล้วก็ไม่เท่ากัน เรามาฟังนิทานเรื่องนี้นะคะ คุณจะได้ข้อคิดมากๆเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนะนานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งอะค่ะ เขากำลังจะเดินทางไปยังหมู่บ้านที่อยู่หลังภูเขา ชายหนุ่มคนนี้ค่ะ เขาก็มองไปที่ภูเขานั้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าภูเขานั้นน่ะอยู่เบื้องหน้าแค่นั้นเอง ขณะที่ชายหนุ่มคนนั้นกำลังเดินมุ่งหน้าไปนะคะ ก็ได้เจอคุณยายคนหนึ่งค่ะ ที่กำลังดำนาอยู่ใกล้ๆบริเวณตีนเขา ชายหนุ่มก็เลยถามคุณยายคนนี้นะคะว่า คุณยายครับ ผมต้องเดินอีกนานเท่าไหร่ครับ ถึงจะเดินไปถึงหมู่บ้านที่อยู่ฝั่งหลังเขาทางด้านโน้น คุณยายคนนี้นะคะ พอได้ยินเนี่ย เธอก็เงยหน้าขึ้นมามองผู้ชายคนนี้ค่ะ แล้วเธอก็ก้มหน้าดำนาต่อไป โดยที่ไม่ยอมพูดอะไร ผู้ชายคนนี้ก็หงุดหงิดแล้วก็โมโหมากค่ะ แล้วก็เดินมุ่งหน้าจ้ำอ้าวอ้าวออกไปเลยนะคะ แล้วก็นึกในใจว่ายายคนนี้คงหูไม่ดีแน่ๆเลย ชายหนุ่มคนนี้นะคะ ก็รีบเดินจ้ำอ้าวนะคะ เดินมุ่งหน้าไปที่ภูเขาเลยค่ะ แล้วอยู่ๆก็มีเสียงของคุณยายนะคะ ตะโกนไล่หลังมา ถ้าแกรีบเดินเร็วแบบนี้ประมาณสามวันก็ถึง ชายหนุ่มคนนี้ก็หยุดชะงักเลยค่ะ แล้วก็ตกใจ แล้วก็รีบเดินกลับมาหาคุณยายคนนี้ทันที พอถึงตัวคุณยายนะ ชายหนุ่มคนนี้ก็บอกว่า อ้าวยาย ทำไมไม่รีบบอกฉันตั้งแต่แรกล่ะ ทำไมเพิ่งจะมาบอกตอนนี้ คุณยายก็ตอบกลับมาทันทีเลยค่ะ แล้วฉันจะไปรู้ได้ไงว่าคนที่ถามเนี่ยจะรีบเดินหรือว่าจะวิ่ง หลายๆคนที่มาที่ภูเขาลูกเนี่ยก็มักจะถามฉันด้วยคำถามเดียวกันนี่แหละ ทั้งๆที่ฉันก็ไม่รู้ว่าพวกเขาที่ถามกันเนี่ยเขาจะเร่งฝีเท้ากันแค่ไหน บางคนเนี่ยก็พาเพื่อนพาครอบครัวมาด้วย ก็หยุดท่องเที่ยวบ้างเดินบ้าง ตั้งแคมป์บ้าง กว่าจะถึงอ่ะก็ต้องหลายวัน แล้วจะให้ถึงเป้าหมายเท่ากันได้ยังไง ชายหนุ่มได้ฟังคำตอบของยายนะคะ ก็ได้แต่ครับครับ แล้วก็ขอบคุณครับ แล้วก็เดินจากไป หลังจากที่หันหลังให้คุณยายแล้วนะคะ เดินมุ่งหน้าไปที่ภูเขาแล้ว ก็คิดในใจว่าเออจริงของยายเนาะ ข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะ เราเนี่ยมักจะถามหาความสำเร็จตั้งแต่ยังไม่ลงมือทำ มีใครเป็นแบบนี้ไหมคะ เมื่อไหร่ฉันจะประสบความสำเร็จ ฉันจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ จริงๆแล้วว่าความสำเร็จมันอยู่ที่การลงมือทำเท่านั้นค่ะ แล้ววันนี้เราเริ่มลงมือทำอะไรเพื่อพิชิตความฝันของเราหรือยัง เราทุ่มเทกับมันมากน้อยแค่ไหน เราเต็มที่กับมันหรือเปล่า แล้วเราอ่ะอดทนกับมันมากพอหรือไม่ ถ้าเราอยากรู้นะคะว่าความฝันของเราอ่ะเมื่อไหร่จะเป็นจริงสักทีอ่ะ คำตอบอ่ะมันก็อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละค่ะ เราสามารถที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวได้หรือไม่ อยู่ที่ตัวเรานะ หากคุณลงมือทำนะ ทำ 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 แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง ทำอย่างมากพอ มีความภาคเพียร วิริยะอุตสาหะ ความสำเร็จก็จะวิ่งมาหาคุณเองค่ะ อาจารย์ขันขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ